มาเด้อ มากินข้าวตอนเช้ากันพี่น้องเอ้ย กินข้าวตอนเช้า มื้อนี้กินในสวนผักเลย เนี่ย ข้อยชอบกินลักษณะเนี่ย หลังจากหดน้ำตอนเช้าใหม่ๆ ก็สิมาจัดจานข้าววางไว้ในสวนผัก แล้วก็เก็บผักกินเลยครับ เพราะเฮาหดน้ำใหม่ๆ ก็คือการล้างอยู่แล้ว ก็สะอาดสะอ้านอยู่ บักเขือใหม่ๆ เด็ดจากต้น กรอบคัก กรอบคักเลย โอ้ ต้นบักเขือนี่สวยๆ งามๆ เป็นสวนผักหน้าบ้าน เหมือนมีตู้เย็นอยู่หน้าบ้านครับ บ่ต้องแช่ บ่ต้องเปลืองไฟ แค่อาศัยหดน้ำมาเด้อ มากินข้าวนำกันครับ กินข้าวนำกันยามเช้า อันนี้โหระพา โหระพาครับ โปม โอ้โห โหระพามีเยอะ ปลูกใหม่อีกต้นหนึ่งแล้วโหระพา เอาคำโปมๆ ไปเลย โหระพาเนี่ย มีอีกหลายอย่างครับ มีอีกหลายอย่าง ยอดผักบุ้งอ่อนๆ เฮาก็เรียกเด็ดแต่อ่อนๆ เนาะ ยอดผักบุ้งอะ บ่ได้กินใดแล้ว กินแค่ในสวนนี่เนี่ย มีทุกอย่าง มีทุกอย่างครับ ในสวนน้อยๆ เนี่ย สวนน้อยๆ เนี่ย ผักบุ้ง ผักบุ้ง อื้อหือ ตอนเช้าหัวสิกระเซิงกระเซิงเด้อ บ่ทันได้หวีผม กินข้าวก่อน ค่อยไปล้างหน้า หวีผมเนี่ย บักเขืองาม บักเขือก็เริ่มงาม ได้ผลผลิตแล้วครับ ได้ผลผลิตแล้ว ได้ผลผลิตแล้ว โหระพานะ ข้อยชอบกิน โหระพา แมงลัก อีตู่ลาว อีหยังนะ อีตู่ลาวอยู่ข้างหลังนะ เห็นบ่ ตู่ลาวข้อยก็เด็ดกินประจำเนี่ย แล้วก็สวนผักบุ้ง สวนผักบุ้งก็งาม หดน้ำทุกมื้อให้ความชุ่มชื่นครับ เอาจานข้าวมาวางในนี้เลย หิวก็กินเด็ดผักไปนำ มันมีความสุขครับ ชีวิตธรรมชาติ ธรรมชาติ เฮ้ย ขึ้นไปอยู่ยังถึงนั้นนะ ผิง ขึ้นไปอยู่ยังถึงนั้นนะ หิ้งไอ้ค้างบักบวบ ย่างเข้าไปได้ท่อนน้อยๆ ในค้างบวบอะ แล้วสิลงได้บ่นะ ผิง โอ้โห เป็นพญาราชสีห์เนาะ อยู่ตัดกับแสงดวงอาทิตย์ดีละผิง ฮะ ตัดกับแสงดวงอาทิตย์ดีละ ตก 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 ขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมา มา ลงมา ลงมา เดี๋ยวสิเอาลง ลงมา
ขึ้นมา
พ่อ ผิง ลงมาเลย เดี๋ยวสิเอาลง สิลงบ่เนี่ย สิลงบ่ มา ลงมา เออ ผิงนี่เว้ายากปะ ลงมา เนี่ย มีอีกอยู่ข้างเทิง มันสูงนี่เนี่ย รีบลงมาเลย
เอาหนูลงหน่อย
รีบลงมา ต้องดึงลงเลยดีกว่า ดึงแม่งลงมาเลย ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
พ่อใจดีจังเลย
มาแล้ว น้องผิง น้อง
เดี๋ยวผิงจะวิ่งเล่นในสวนผักให้สนุกไปเลย
ชีวิตบ้านๆ มีความสุขดีครับ มีความสุขดี บ่ได้ร่ำรวย
ตรงไหน ตรงไหน พ่อ
บ่ได้ร่ำรวย แต่ก็บ่ได้อึดของกินเด้อล่ะ บ่ได้อึดของกิน ซื้อเฉพาะที่จำเป็นเนาะ ซื้อเฉพาะที่จำเป็น อันที่ใดเฮาหาปลูกเองได้เฮาก็ปลูก ไป พาไปกินข้าวน้องผิง พาไปกินข้าว
กินได้ไหม
มา พาไปกินข้าว อ่ะ แบ่งกันกิน
โอ้ ไข่ด้วย ไข่ตุ๋น
กินไข่ไว้ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเอ้ย ผิงกินไข่ ผิงกินไข่ มาคนแด่แมวแด่เนาะ เอาอยู่นำกันบ่รังเกียจกันอยู่แล้ว คนแด่แมวแด่ ถ้ามันไผเข้ามาอยู่ในบ้านนี่ ต่อให้เป็นสัตว์ชนิดใดก็มันมีความผูกพันครับ มีความผูกพัน ความผูกพัน คนก็กิน แมวก็กินไปนำกันนั่นแหละ เอ้า ผักบุ้ง
จะให้มากินผักบุ้งได้ไง
ของคน ของคน คนจะกิน เอาอีกซิ้นบ่ผิง เอาอีกซิ้นบ่ไข่อะ เอาอีกซิ้นบ่
ไม่เอาแล้ว ผิงบอกว่าไม่
ตะกี้ก็กิน พอแล้ว เป็นหยังเมินจังซี่ บ่แซ่บติ
ไข่ตุ๋นไม่
บ่แซ่บติ กินไปแล้วดิ ตะกี้ได้เคยกินอยู่
ไม่กินแล้ว
เออ สิกินบ่เนี่ยผิง อ้าว บ่กินก็แล้วแต่ เอาให้มดกินก็ได้ ไปเด้อ ไปแล้วเด้อ บ่กินไปแล้วดิ
เอา พ่อจะไปไหน
ไปดิผิง
พ่อจะไปไหนอะ
ฮะ ไปแล้วเด้อ อย่าย่างตามมาดิ อย่าย่างตามมาดิ
ผิงไปด้วย
นี่เนาะ เกาะติดสถานการณ์ตลอดเวลาเลยเนาะผิงเนาะ ไปไปไป เบิ่งต้นมงต้นไม้กัน บักบวบมันนะ กำลังสิออกหน่วย เดี๋ยวก็ออกหน่วยแล้ว เบิ่งไอ้ปลูกเมื่อวานนี้ดิ บักเขือยาว บักเขือยาวสี่ถัง หนึ่ง สอง สาม
ต้นไม้พ่อหนูงามไหมคะ
สี่ <laughs> ฝั่งพุ้นมีอันนั้นนี่นะ ไอ้